สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเรื่องสิ่งที่คุณคิดนะคะ จะสมหวังหรือไม่นะคะ ให้ไพ่เสี่ยงทายนะคะ คลิปนี้มาพิเศษนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด 3 การ์ดให้เลือกด้วยกันนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นแบบสั้นมากๆนะคะ <laughs> พอพูดสั้นปุ๊บยาวตลอดนะคะ สั้นมากๆสั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าก็จะใช้ไพ่นะคะสำรับเดียวเท่านั้นนะคะในการเสี่ยงทายนะคะให้กับคุณนะในเรื่องราวบางอย่างเนาะคุณสามารถเสี่ยงทายนะคะอะไรก็ได้นะคะที่คุณต้องการอยากรู้เนาะกติกานะคะก็คือ คุณจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเลือกคำถามหนึ่งคำถามที่คุณอยากรู้นะคะแล้วก็เลือกการ์ดนะคะที่คุณรู้สึกว่าน่าจะเป็นคำตอบให้กับคุณเนาะตามสัญชาตญาณนะคะประมาณนี้สมมุติว่านะคะ คุณถามไพ่ว่านะคะจะได้งานภายใน เดือนอันนี้เดือนสิงหาเนาะจะได้งานภายในเดือนกันยายนนี้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือได้กับไม่ได้ประมาณนี้ใช่ไหม กติกาก็คือมันจะต้องเป็นคำถามปลายปิดเนาะที่ไม่ได้ต้องการคำอธิบายอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเราจะใช้การ์ดไพ่นางฟ้าเนาะ Angel Answer นะคะในการหาคำตอบให้กับคุณนะคะเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้เปิดขยายให้เพราะว่าเนื่องด้วยหลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังก็คือคุณจะมีหัวข้อเรื่องอะไรในหัวของคุณที่อยากรู้เนาะซึ่งมันไม่เหมือนกันนะคะเต้าไม่สามารถที่จะอธิบายได้เนาะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะดังนั้นมันก็เลยจะหลากหลายมากๆดังนั้นก็เลยเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะขอให้คุณเลือกคำถามที่เป็นปลายปิดเนาะที่คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักหรืออื่นๆนะคะแล้วแต่เลยเนาะที่มันสามารถตอบว่าใช่หรือไม่ใช่หรืออาจจะมีคำอธิบายง่ายๆได้นะคะถ้าไพ่ขึ้นเนาะในวงเล็บนะคะทีนี้วิธีการดูเมื่อคุณเลือกนะการ์ดนะคะที่คุณต้องการแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าต้าจะเปิดไพ่ให้กับคุณ3ใบเนาะสำหรับคำถามที่คุณอยากรู้ ถ้าสมมติว่านะคะการ์ดขึ้นมาแล้วเต้าแปลความให้เนาะนะคะแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นคำตอบสำหรับคำถามของคุณอันนี้ก็คือได้เลยนะคะนั้นแปลว่าก็คือตามนั้นเลยนะคะนึกออกไหมแต่ถ้าสมมติว่า ทีเนี้ยพอเต้าเปิดคำตอบขึ้นมาให้กับคุณแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับคำถามของคุณนะคะนึกออกไหม <laughs> มันไม่ตรงหรือว่านางฟ้าตอบคนละเรื่องเนาะอันนี้ก็อาจจะหมายถึงว่านางฟ้าไม่ตอบก็ได้นะคะหรือว่านางฟ้าไม่อยากให้คุณรู้ก็ได้นะคะนึกออกไหมมันจะต้องสอดคล้องกันนะคะกติกาเป็นประมาณนี้นะคะ สมมตินะคะ ยกตัวอย่างนะคะสมมติว่าคุณถามว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะจะได้งานหรือไม่นะคะ <laughs> แล้วทีนี้เปิดไพ่ขึ้นมา3ใบเนาะนะคะ ปรากฏว่ามันมีสักใบหนึ่งเนาะที่แบบขึ้นมาแล้วก็บอกว่า romance อีกหนึ่งใบบอกว่า improving health อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันนึกออกไหมไม่เกี่ยวกับคำถามที่คุณต้องการอยากรู้อะเข้าใจความหมายไหมอันนี้ก็แปลว่านางฟ้าไม่ตอบนะคะก็แปลว่าอาจจะไม่ใช่อันนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณเนาะประมาณนี้นะคะเรื่องอะไรก็ได้เลยลอง create นะคะ เรื่องที่คุณอยากรู้ในตอนนี้ที่เป็นคำถามปลายปิดเนาะนะคะโอเคประมาณนี้อันนี้เป็นกติกานะคะก็ขอให้ทุกท่านฟังตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ time stamp ไว้ให้นะคะว่าให้ฟังตรงนี้ก่อนนะคะ เนาะแล้วค่อยแบบไปดูพอคิดคำถามได้แล้วถึงค่อยเลือกนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า Red Lips Telling นะใครที่ติดตามกันใน YouTube และฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะหรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกำลังใจดีๆแล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะ โอเคนะคะก็ตรงหน้ามี4การ์ดให้เลือกนะคะอันนี้ shuffle ออกมาให้กับคุณเนาะการ์ดใบแรกกองแรกเลยนะคะ Knight of Sweets นะคะ การ์ดใบที่1นะคะ Knight of Sweets แล้วก็การ์ดใบที่2กองที่2นะคะ The Duo นะคะ The Duo นะคะ โอเค การ์ดใบที่3กองที่3นะคะ The Sparker นะคะ แล้วก็การ์ดใบที่4กองที่4นะคะ The Cast Iron The Cast Iron นะคะ ใช้สัญชาตญาณของคุณในการเลือกนะจ๊ะคิดคำถามก่อนนะแล้วค่อยเลือกนะคะ โอเคคิดว่าน่าจะเลือกได้แล้วนะถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายของกองแรกกันได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบแรกนะคะกองที่1นะคะ Nine of Sweets นะคะเรามาดูกันนะคะ มาสิ่งที่คุณคิดนะคะจะสมหวังหรือไม่นะคะให้ไพ่เสี่ยงทายนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะแต้วขออนุญาตนะคะวางไพ่ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเสี่ยงทายให้กับคุณนะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะทำสมาธินะคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคำถามที่คุณต้องการอยากจะรู้นะคะแต้วจะให้เวลาคุณนะ10วินาทีนะคะก่อนที่แต้วจะเสี่ยงทายเนาะนึกถึงคำถามอธิษฐานจิตนะคะ ให้ชัดเจนเป็นคำถามปลายปิดเนาะโอเค โอเคนะคะก็เดี๋ยวเต้าจะเริ่มทำการเสี่ยงทายให้กับคุณเนาะด้วยไพ่สำรับAngel Answer นะคะสำรับนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับชาวกองแรกนะคะเพื่อเสี่ยงทายในสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะจำนวน3ใบนะคะสิ่งที่คุณคิดไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรก็ตามนะคะคำตอบนะคะเพื่อการเสี่ยงทายจากนางฟ้าว่าอย่างไรคะชาวกองที่1นะคะขอไพ่3ใบ โอเค อันนี้ไม่กลับหัวนะจ๊ะ โอเค การ์ดใบแรกนะคะโอ้ within the next few weeks นะคะนางฟ้าบอกระยะเวลามาด้วยนะจ๊ะ ไม่รู้ใครถามเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ peaceful resolution นะคะ อันนี้ประมาณว่านะคะเพื่อความสงบนะคะเกี่ยวอะไรกับความสงบ it's up to you นะคะ นะคะ อันนี้ต้องมองว่าแบบประมาณว่าทำใจให้สงบอะไรประมาณนี้นะก็ได้เหมือนกันนะคะ peaceful resolution เนี่ยนะคะ นิ่งสงบนะคะแล้วก็นางฟ้าสรุปว่านะคะคำตอบของคุณก็คือนางฟ้าตอบว่า within the next few weeks นะคะในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะมันจะเกิดขึ้นนะคะหรือคุณจะได้รับคำตอบจากสิ่งนี้หรืออะไรใดๆก็ตามที่คุณถามนะ peaceful resolution นะคะทำใจให้สบายกับสิ่งที่คุณถามถึงนะคะอยู่ในโหมดของความสงบนะประมาณอย่างนั้นนะคะ ทำใจให้สงบอะไรแถวๆนี้แหละนะคิดว่านะคะแล้วก็ it's up to you นะคะแล้วแต่คุณนะคะแล้วแต่ยังไง แล้วแต่คุณนะคะไม่รู้เรื่องอะไรนะคะโอเคประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวกองแรกนะคะ เล่าให้เต้าฟังได้นะคะว่าคุณถามเรื่องอะไรแล้วไพ่ตรงไหมอย่างไรนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน กองที่2ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะการ์ดใบนี้นะคะ The Duo นะคะเรามาดูกันนะสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะให้ไพ่เสี่ยงทายให้นางฟ้าช่วยเสี่ยงทายให้กับคุณนะคะเรามาดูกันก็อันนี้จะเป็นการเสี่ยงทายให้กับคุณเนาะคนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะด้วยไพ่สำรับนะคะ Angel Answer นะคะก่อนอื่นนะคะเราจะขอให้คุณทำสมาธิก่อนเนาะเป็นเวลา10วินาทีแล้วก็ขอให้คุณนึกถึงคำถามปลายปิดนะคะที่คุณอยากจะรู้นะคะในช่วงเวลานี้นะคะโอเคเริ่ม โอเคนะคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ ก็เราจะเริ่มเสี่ยงทายกันนะคะ ดูซิว่านางฟ้าจะว่าอย่างไรนะคะ ขอทราบนะคะ ขอเสี่ยงทายให้กับชาวกองที่2นะคะ ว่าเรื่องที่คุณคิดนะคะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ถ้าไพ่ออกมาสอดคล้องนะคะ กับสิ่งที่คุณถามถึงนั่นแปลว่าตามนั้นนะคะ แต่ถ้าไพ่ไม่สอดคล้องนั้นแปลว่านางฟ้าอาจจะไม่อยากให้คุณรู้นะคะ โอเค ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณเนาะนะคะ เรามาดูกันขอไพ่3ใบนะคะ เพื่อบอกคำตอบนะคะ ให้กับชาวกองที่2ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดทีหลัง โอ้สีม่วงมาด้วย ถ้าสีม่วงจะ hardcore มากนะคะ <laughs> สีม่วงเข้มนี้จะ hardcore มาก ใบแรกเลยนะคะ อุ้ย perfect timing นะคะ โอ้ perfect timing อ่ะ ดูใบที่2สิ if you believe นะคะ โอเค อีกหนึ่งใบ unlikely นะคะ โอเคนะคะเหมือนว่าอันเนี้ยมันมีปิงแวบขึ้นมาเนาะ ถ้าสมมติว่า มีใครบางคนที่แบบว่าถามถึงว่าอยากจะเริ่มโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถามว่ามันจะสำเร็จไหมอะไรทำนองนี้หรือเปล่านะคะ โอเค นางฟ้าบอกว่า perfect timing เนาะไม่ว่าคุณจะถามอะไรก็ตามนะคะ มันสอดคล้องไหมนะ คุณคิดเอาเองนะคะ กับคำถามของคุณเนาะนางฟ้าบอก perfect timing ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะคะ แล้วก็ใบที่2นะ if you believe นะคะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อคุณจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าคุณเชื่อสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะ unlikely เขาบอกว่าไม่แน่ ไม่น่าเป็นไปได้นะคะ ไม่แน่ก็ได้ หรือว่าไม่น่าเป็นไปได้ก็ได้นะคะ ก็ลองดูว่ามันสอดคล้องกันไหมนะสำหรับ3ใบ แล้วก็คำตอบของคุณ เอ้ยไม่ใช่คำถามที่คุณถามอยู่ในใจนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไร โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็มาเล่าให้เราฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะว่าใครถามเรื่องอะไรแล้วก็ตรงไหมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในกองที่3กันได้เลยค่ะ สวัสดีนะเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ให้ไพ่เสี่ยงทายนะThe Sparker นะคะ Sparker นะคะ เรามาดูกันนะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เต้าจะให้คุณนะคะ นึกถึงนะคะ คำถามปลายปิดนะที่คุณอยากรู้อยากจะให้ไพ่กองนี้นะไขคำตอบให้กับคุณนะคะ ก็ให้เวลาคุณ 10 นาทีในการนึกถึงแล้วก็จดจ่อกับคำถามเหล่านั้นว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ โอเคนะคะก็ มาพร้อมสำหรับการเสี่ยงทายแล้วนะคะขออนุญาตสับไพ่นะสักเล็กน้อย อ่ะนะคะอยากรู้นะคะชาวกองที่3นะคะ สิ่งที่คุณคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเป็นคำถามปลายปิดนะคะ สิ่งที่คุณคิดนะคะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะสิ่งที่คุณคิดจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะสิ่งที่คุณคิดจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ขอไพ่นางฟ้าโปรดบอกนะถ้าสอดคล้องกับ คำตอบเขาเรียกว่าคำถามของคุณเนาะก็แปลว่านะคะก็อาจจะตามนั้นเซนส์ของคุณจะบอกเองนะคะ แต่ถ้าไม่สอดคล้องนั่นแปลว่านางฟ้าอาจจะไม่อยากให้คุณรู้นะคะโอเคขอ3ใบ โอเค ใบแรกนะฮะโอ้ look for sign นะฮะ ใบที่2นะคะ you are ready โอ้ แล้วก็ remain positive นะคะ โอเคนะคะบทสรุปก็คือนะคะไม่ว่าคุณจะถามเรื่องอะไรก็ตามลองดูนะว่าสอดคล้องไหมใบแรกนางฟ้าตอบว่า look for sign ให้คุณรอสัญญาณนะลองดูสัญญาณนะคะ ว่าแบบอาจจะเป็นสัญญาณในการเริ่มต้นถ้าคุณถามเรื่องธุรกิจสัญญาณในการเริ่มต้นทำธุรกิจก็ได้สัญญาณนู่นนี่อะไรไม่รู้แหละนะคะแล้วแต่เรื่องที่คุณถามเนาะว่ามันเข้ากันไหมตรงกันไหมนะคะ ใบที่2นางฟ้าตอบว่า you are ready นะคุณพร้อมแล้วนะคะโอ้ ดูแบบว่าสอดคล้องกันนะกับ2ใบนี้นะคะ รอสัญญาณแล้วแบบคุณพร้อมแล้วคุณเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ remain positive อีกหนึ่งใบก็คือนะคะ ยังคงมองโลกในเชิงบวกหรือว่าคิดบวกอ่ะนะคะประมาณนั้นนะขอให้คิดบวกเข้าไว้ประมาณอย่างนั้นนะคะโอเคตรงกันไหมนะคะก็มาคอมเมนต์บอกได้ว่าได้ที่ใต้คลิปนะคะว่าตรงไหมได้แนวทางไหมหรือไม่อย่างไรนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในกองที่4กันได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่4นะคะกองสุดท้ายนะคะ The Cast Iron นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะให้ไพ่เสี่ยงทายนะคะ ก็เราจะให้คุณนึกถึงนะคะคำถามปลายปิดที่คุณต้องการอยากจะรู้นะคะสักครู่นะคะประมาณ10วินาทีก่อนนะจดจ่อกับคำถามนี้นะคะอธิษฐานจิตเนาะนะคะโอเคเริ่ม โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นในการเสี่ยงทายเนาะนะคะ ก็ขออนุญาตเสี่ยงทายให้กับชาวกองที่4นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคิดจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เนาะไม่ว่าคุณจะต้องการอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็ลองดูเอานะคะว่าคำตอบมันสอดคล้องกับคำถามของคุณนั่นก็แปลว่าใช่นะคะ แต่ถ้าคำตอบไม่สอดคล้องเลยตอบคนละเรื่องอย่างเงี้ยก็แปลว่านางฟ้าจะไม่อยากให้คุณรู้นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณคิดจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขอไพ่3ใบเสี่ยงทายให้กับชาวกองที่4โอ้ <laughs> โอเค ใบแรกนะคะ recovery นะคะ ใบที่2ทำไม recovery ขึ้นมา perfect timing โอเค อ่าฮะ ใบที่3 don't stop โอ้ อย่าหยุดนะคะ มันสอดคล้องกันไหมอ่ะแต่ไม่แน่ใจนะคะ โอเค ใบแรกเนี่ยนางฟ้าตอบว่า recovery ก็คือการ ฟื้นฟูเยียวยาประมาณนี้นะคะ ฟื้นฟูเยียวยารักษาประมาณนี้นะคะ ถึงเวลาของการฟื้นฟูเยียวยารักษาบางคนถามเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วยอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ใบที่2นางฟ้าตอบว่า perfect timing นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะที่คุณจะทำนะ ถ้าคุณถามว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ก็ดูเอานะคะว่า3อันใบเนี้ยนะคะ มันสอดคล้องไหมกับสิ่งที่คุณถาม แล้วก็ don't stop นางฟ้าบอกว่าอย่าหยุดนะ อย่าหยุดที่จะทำ อย่าหยุดที่จะคิด อย่าหยุดที่จะเริ่มในสิ่งที่คุณกำลังคิดหรืออะไรแบบนี้นะ อย่าหยุดนะคะ เหมือนนางฟ้าให้แบบ keep going อะประมาณนั้นในสิ่งที่คุณกำลังจะทำหรืออะไรแบบนั้นนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าได้แนวทางหรือเปล่านะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวกองที่4ไงก็มาเล่าให้เราฟังได้นะ ที่ใต้คอมเมนต์ว่าถามเรื่องอะไรกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ